สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องหมอแจนดูดวงไพ่ยิปซีนะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่รักนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปทุกครั้งเลยที่หมอแจนนะทำคลิปรันคลิปออกไปนะ วันนี้เราจะมาอัปเดตพลังงานนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ เขาคนของคุณนะ คนของคุณก็คือคนในใจของคุณที่คุณนึกถึง ถ้าเราไม่ได้นึกถึงเขา เราก็จะไม่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ใช่ไหมคะ เราต้องมีคนในใจของเราอยู่แล้ว คนของคุณจะส่งความรักความรู้สึกอะไรมาถึงคุณ ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้สำหรับคนที่จะได้มาชมคลิปนี้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพื่อนๆ ขอพลังงานค่ะ เขากำลังไม่พอใจสถานการณ์นั่งรอคอยคุณอยู่ตรงนี้นะคะ คุณเคยนำความรักนะนำสิ่งดีๆนำความรู้สึกหรือนำสิ่งของหรืออะไรก็แล้วแต่มามอบให้เขากำลังคิดว่าตัวเขาอะนะคะมีแต่คนที่เข้าหาหรือเมื่อก่อนคุณเคยแสดงออก การดูแลเอาใจใส่ การดูแล take care มันยังเป็นความรักที่เขารู้สึกว่าคุณไม่มั่นคงกับสิ่งนั้นแล้วใช่ไหม คุณจะไม่ได้ทำสิ่งนั้นใช่ไหม เขารอคอยเหมือนเขาใช้พลังอำนาจของเขาอะเชื่อมโยงหรือเชื่อมต่อนะคะ มาที่ไพ่เนี้ยมาถึงพลังงานที่หมอแจนได้รับว่าเขากำลังรู้สึกโกรธทำไมคุณไม่ไปทำหน้าที่ตรงนั้นที่คุณเคยทำ คุณไม่เอาความรักไปให้เขาทำไมคุณไม่รู้สึกไม่มั่นคงกับเขาหรอ ไม่มั่นไม่จำเป็นจะต้องทำอะไร ไม่จำเป็นต้องต้องทำสิ่งใดนะ อาจจะเป็นจะพูดว่าอีโก้ก็ได้ ความโกรธก็ได้นะคะ หรือนะคะเขาเหมือนอารมณ์โมโหหรือเอาแต่ใจตัวเองนะ มีพลังงานคล้ายๆกับ Emperor อะนะคะ Emperor คืออีโก้สูง เชื่อมั่นในตัวเอง ว่าใครๆก็จะต้องว่าเดี๋ยวคุณน่ะก็จะต้องกลับไปทำสิ่งนี้ให้เขานะคะเขาไม่ทำอะไรเขาไม่ action เพราะมันเป็นสถานการณ์การนั่งรอคอย การนั่งรอคอยคุณด้วยความไม่พอใจ แต่ส่งพลังงาน energy มากดดันคุณ รอคุณนานมากและมีอารมณ์เกรี้ยว โกรธหน้าบูดนะคะ หน้าบูดหน้าบึ้งนะ หมอจะจับพลังงาน energy จากไพ่นะคะเพื่อนๆนะ หมอไม่รู้หรอกว่าคุณมีปัญหาไหม หมอไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นใครที่มาชมคลิปนี้นะคะ เราเป็นการอ่านตามพลังงานนะคะ หน้าไพ่นะ หมอจะจับพลังงานที่เชื่อมโยงคุณและคนของคุณนะเพื่อนๆ อ่ะ มาดูต่อขอไพ่ ขอไพ่ต่อนะ ขอไพ่หน่อยค่ะ คนและคนของคุณที่ส่งพลังงานมาถึงคุณ นะ คิดวนเวียนถึงแต่เรื่องคุณ กำลังนั่งอยู่ตรงนี้ energy เหมือนว่าคนที่ยังมี passion ต่อคุณอะพลังงานของสถานที่เรียน แล้วก็ต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาวัฒนธรรม มีขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมที่ที่มันเป็นตัวกำหนดด้วยนะคะ คนคนนี้ยังรู้สึกว่านั่งรอคอยคุณนานมากและรอคอยคุณไปตรงนั้น ก็คิดวนเวียนถึงแต่เรื่องของคุณนะคะ พยายามเขาพยายามควบคุม control ตัวเองนะคะ ไม่ให้คิดแต่เขาก็คิด อยากจะโทรนะ ใจเขาจะขาดแล้วเขาอยากจะโทรหาคุณ แต่เขาไม่โทร เพราะอีโก้ของเขาขึ้นมาว่าไม่ต้องโทรนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงมากๆเลยว่าเขามีเสน่ห์ เพราะอะไรคะเขาถึงมั่นใจตรงนั้น คุณเป็นคนที่ให้ความรักหรือให้ความรู้สึกกับเขาอะนะก่อนหรือแสดงออกมาก เขามั่นใจในตัวเองสูง มันก็เลยทำให้อีโก้อะมันไปพอกพูนคูณทวีอยู่ที่พลังงานของเขา อันนี้หมอไม่ได้ว่าคุณนะ แล้วก็หมอไม่ได้ว่าเขาหมอเอาตามหมออ่านตามไพ่คุณได้รับรู้แล้วว่าเขาเป็นคนผลักคุณในตอนนั้น คุณก็เลยไม่อยากมาตรงนี้ และคุณก็เลยไม่สนใจที่จะเอาความรักหรือเอาความรู้สึกมาให้เขาแล้วนะ คุณพังแล้วใช่ไหมนะคะเขากำลังช็อกและตกใจนะคะว่าคุณนะคะกล้าทิ้งเขาไปเหรอ คุณไม่มาตรงนี้แล้วเหรอ คุณไม่รักเขาแล้วเหรอ หรือคุณไม่เอาอกเอาใจเขาแล้วเหรอ นะคะเนี่ย นะเขาเดี๋ยวเรามาดูต่อ พลังงานคนของคุณที่ส่งมาถึงคุณวันนี้ กำลังคิด ตอนที่ได้เห็นหน้าคุณได้ร่วมงานกัน ได้กินข้าวได้ดูหนังฟังเพลงในเป็นกลุ่มอะนะคะมี energy พลังงานของอยู่เป็นกลุ่มนะเป็นเพื่อนนะคะคิดถึงความสุขความสดชื่นที่คุณเคยมอบให้เขาสิ่งดีๆนะที่คุณเคยมอบให้เขาสิ่งดีที่คุณเคยแสดงออก ความสุขนั้นมันจะไม่กลับมาแล้วเหรอ และตอนนี้นะคะ คนคนนี้กำลังรู้สึกว่า คุณ คนคนนี้ แอบดูหรือแอบมองคุณนะคะ ทางโซเชียลออนไลน์ และเขาก็เห็นว่า เขามองคุณอยู่แล้วล่ะค่ะนะคะว่าความมั่นใจของคุณนั้นกลับมาอยู่ที่ตัวคุณ คุณทำงานคุณประสบความสำเร็จและคุณมีความสุขดี โดยที่ไม่ได้ติดต่อกับเขาก็ได้ ไม่ได้เชื่อมโยง connection ไปถึงเขา คุณมีความสุขดีนะ คุณกลับมามีความมั่นใจในตนเอง คุณทำงานหาเงินเก่งและคุณก็รักตัวเอง พลังงาน The Lover นะคะ เขารู้สึกช็อกตกใจหรือจะบอกว่าหัวใจแตกสลายก็ได้ นะคะ หัวใจแตกสลาย ว่า เขายังรักคุณอยู่นะคะ เขารักคุณนะคะเนี่ย เขารักคุณนะ เขารู้แล้วแหละนะคะ ตอนนี้วันนี้ว่าเขารักคุณ เขาอยากได้ยินเสียงหัวเราะของคุณ เขาอยากได้รับความสุข เขาอยากเจอหน้าคุณ คนคนนี้รอคอยนะ รอคอยมากๆเลยนะคะ รอคอยนะคะ ซึ่งบางครั้งเขาอาจจะคิดว่าคุณต้องกลับมาทำงานหาเงินของคุณนะ เรายังรักกันไหม หรือ The Tower นะ มันเป็น energy ที่ ความรักความสัมพันธ์นั้นน่ะนะ อันนี้มีสายสัญญาณที่หมอแจนกำลังรู้สึกพลังงานแบบนี้นะคะ เอ่อ จากเซนส์ของหมอแจนว่า ตอนนั้นที่คุณมอบความรักให้เขานะคะ ที่คุณมอบความรักให้เขาแบบกระทันหัน ที่เขาผลักคุณออกมา หรือที่เขาแบบปฏิเสธ หรือเหมือนดูเขาแบบ มันเป็นอะไรที่เขาไม่ทันตั้งตัวนะ ไม่ตั้งตัว ไม่ได้ทันคิดพินิจพิจารณา คือมันแบบเกิดขึ้นแบบสายฟ้าแฟบ สายฟ้าฟาดอะนะ เขาก็เลยทำอะไรไม่ถูก ไม่ทันจะได้คิดพิจารณาหรือเปล่า ในตอนนั้น Knight of Pentacles ยังออกมาบอกอีกว่า คนคนนี้แอบมองดูคุณอยู่ คิดถึงเรื่องความมั่นคง ในความรักความสัมพันธ์นี้ แต่ถ้าถามว่าเขาจะทำอะไรไหมล่ะ ในตอนนี้ Knight of Pentacles ยังยืนยันว่าเขายังมองอยู่ เห็นไหมคะ มีภาระหน้าที่อย่างอื่นนะ มันช้า เขายังไม่ได้ลงมือกระทำอะไรเลยนะ เหมือนเขาเฝ้ามอง ในอนาคตคุณกับเขาเนี่ยมันจะไปทิศทางไหน แต่ถ้าถามว่าตอนนี้เขายังมั่นคงรอคุณให้คุณไปหาไหม ยังรักคุณไหม ใช่ ยังรักคุณ แล้วก็ด้วยทิฏฐิมานะ เขาจะไม่ง้อคุณ เดี๋ยวเราจะมา clarify ทุกใบเลย โอเคนะ เดี๋ยวเราจะ clarify นะจ๊ะขอใช้สำรับนี้ มาค่ะ ขอ clarify หน่อย เขาบอกว่านะ มันมีความดื้อดึงนะคะ ในไพ่ใบนั้นเห็นไหมคะ เมื่อกี้เหมือนที่หมอบอกว่าเขาโกรธ เขาแอบส่องแอบดู แล้วก็แอบเหมือนอ่านความรู้สึกนะคะ หรืออ่านข้อความที่ได้เคยส่งกับคุณอะในช่องแชทอะนะคะ มีความดื้อดึง เขากำลัง เอ่อ เหมือนแอบดูคุณอยู่นะ แอบดูแอบมองว่าคุณทำอะไรบ้างนะ แอบส่องคุณอยู่ มีความดื้อๆดึงๆ อยากจะทักนะ อยากจะเขียนเมสเสจส่งข้อความและอ่านข้อความเก่าและก็อยากจะตอบ อยากจะแชทอะไรสักอย่างแต่ไม่ทำนะคะ มันมี energy ตรงนี้ลงมานะคะ เด็กถือเหรียญ ความรักความสัมพันธ์หรือเหรียญของเขา ตอนนี้เขากำลังรู้สึกว่าพลังงานของเขาเนี่ยนะคะ มันเป็น energy ที่ ยังเรียนรู้กันน้อย ยังศึกษาดูใจกันน้อย มีความไม่พร้อมนะคะ ไม่รู้จักนิสัยใจคอกันมากอะนะคะ อาจจะยังไม่ได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ก็ได้ เพราะมันเป็นแค่เด็กถือเหรียญ เด็กถือดาบ มี มีอีโก้ มีความดื้อดึง อยากจะคุย อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ แต่ก็เออเดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวก่อน ยังไม่พร้อมนะ หรืออะไรก็แล้วแต่นะ สี่ไม้หัวกลับอีกนะ คนคนนี้ยังไม่พร้อมเรียนรู้ที่จะมอบความรักความสัมพันธ์ หรือลงทุนในความสัมพันธ์เกี่ยวกับการคอมมิตเมนต์นะคะ โอเคนะ อ่ะ มาดูต่อ ทำไมไพ่ The Hierophant ถึงอยู่ตรงนี้ ขอพลังงาน Clarify หน่อยค่ะ นะ คนแอบดูคุณเลย แอบดูพฤติกรรมคุณตลอดทุกวันนะคะ Knight of Swords เนี่ย เขาส่งเรื่องรู้สึกว่าเชื่อมพลังงานถึงเขาได้นะ เจาะจงนะ ราศีพฤษภลัคนาพฤษภเท่านั้น เหมือนโทรจิตคุยกันเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ อธิษฐานจิตไหม หรือส่งกระแสจิตเรียกคุณว่าเมื่อไหร่คุณจะมา คุณเคยแสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกที่มีให้เขา แต่ตอนนี้คุณไม่ทำไง เขารอ เนี่ย และเขาก็ แล้วคุณจะไม่มาแล้วเหรอ คุณจะไม่มาทำแล้วเหรอ เขายังรักคุณอยู่นะคะเนี่ย ดูสิ The Lover เนี่ย ราศีมิถุนมันอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็น่าจะราศีมิถุนด้วย อ่ะ มาดูซิสองเหรียญทำไมอยู่ตรงนี้ หมอขี้เกียจสับอ่ะ หมอขอไม่สับได้ไหมอ่ะ ปวดข้อมือมากเลยอ่ะนะ จะเปิดเลยนะแป๊บเพื่อนๆ โอเคนะ มาสองเหรียญทำไมมาอยู่ตรงนี้ นะ คุณปกป้องหัวใจของตัวคุณเอง และที่สำคัญ คุณก็รู้ด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่ทำให้ สถานการณ์นี้มันแย่ เขาทำให้คุณน่ะเสียใจ เขาไม่อยากจะไปตรงนั้นอีกนะ ด้วยเป็นตัวของตัวเองเยอะสุด ด้วยการเอาแต่ใจของเขาเอง ด้วยอีโก้ของเขา ด้วยเขาชอบโปรยเสน่ห์ เขารู้ว่าคุณเสียใจ และให้สถานการณ์นี้มันแย่ และเขาทำให้คุณน่ะนะ ไปอยู่ในที่ของคุณเอง ป้องหัวใจตัวคุณเองที่เสียใจแล้ว คุณไปเยียวยาจิตใจ และคุณเอาพลังงานของคุณน่ะกลับ นะ มาเยียวยา ความรู้สึกดีๆที่เขาคุณให้เขา คุณเอากลับมา เอ่อ ราชาไม้เท้าทำไมอยู่ตรงนี้ ถ้าถามว่า ตอนนี้ ตอนนี้ไม่ได้อยากโสดแล้วนะ เออ อยากมีแฟน นะ นะ แล้วก็อยากมีแฟนด้วยนะ ไม่ได้อยากโสด ไม่ได้อยากอิสระแล้ว แต่จะทำอะไรไม่ได้ความสัมพันธ์เนี้ย เออ ไม่ทำหรอก ไม่ทำ ยังไม่ทำ นะคะ นั่งรอคุณ ให้คุณทำเองในความสัมพันธ์นะ ฟังให้ดีๆนะเพื่อนๆ Tower ทำไมมาอยู่ตรงนี้ Tower นะ เขาบอกว่า The Sun นะ สามเหรียญนะ แปดถ้วย เขาบอกว่าเขาไม่อยากให้คุณ จบความสัมพันธ์นี้นะ เขาไม่อยากให้คุณจบความสัมพันธ์นี้นะ อยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ ไม่อยากให้คุณเดินจากไปนะ ห้ามเดินจากไปจากเขา โอ้โห เป็น energy ที่เอาแต่ใจตัวเองสุดๆ เอาแต่ใจตัวเองสุดฤทธิ์ มาดูซิ สามถ้วยทำไมอยู่ตรงนี้นะคะ ความสุข ความเป็นเพื่อน ความเป็นคนร่วมงาน เขาบอกว่า สิ่งที่มีคุณค่าสำหรับเขา สิ่งที่เขาจะลงทุนในความสัมพันธ์ นะ เขากำลังรู้สึกว่าสิ่งที่มีคุณค่า เขาอยากลงทุนในความสัมพันธ์ judgment กำลังตัดสินใจที่จะ ขอโอกาส จากเพื่อน เป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนา ในอนาคตสิ่งที่เขาคิด เขากำลังคิดและตัดสินใจนะคะ ว่าคุณ เป็นความสุข คุณเป็นความสุขให้เขา อันนี้เขาบอกคุณมา แต่คุณต้องถามย้อนกลับไปที่ตัวของคุณเองนะ ว่า เขาเป็นความสุขให้คุณเช่นกันไหม คุณรู้สึกโชคดีไหมที่เจอคนคนนี้ ถ้าคนคนนี้กลับมา ไม่ได้ดูความรู้สึกว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา ไม่ต้องดูว่าคุณจะทำสิ่งใดกับเขา ให้ดูว่าเขาทำสิ่งใดกับคุณ การกระทำของเขา การลงทุนในความสัมพันธ์ของเขา เขาจะต้องทำสิ่งนี้ เพื่อให้ได้ความสุขซึ่งเป็นตัวคุณกลับคืนไป เขาจะต้องทำสิ่งนี้ เช่น เขาต้องเอาเหรียญนี้มาให้คุณ และก็ต้อง โปรยปลายเหรียญเนี่ย ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องไปพร้อมความมั่นคง และมันต้องเจริญเติบโตได้ สิ่งที่เขาร้องขอเนี่ย สิ่งที่เขาร้องขอ นะคะ ไม่อยากให้ความสุขเขาหายไป นั่นแหละ นะ เก้าเหรียญทำไมอยู่ตรงนี้ สิ่งนี้หมอเชื่อว่าเขาน่าจะ เขาน่าจะแบบ แบบปลื้มหรือประทับใจคุณอะ เก้าเหรียญนะ เขาแอบดูคุณ คุณประสบความสำเร็จ นะ เขาดูคุณนะ จะบอกว่าเป็นไอดอลไหม หรือว่ายกย่องเชิดชูคุณไหมในความเก่งอ่ะ ใช่นะ เขายกย่องเชิดชูคุณในความเก่งนะ ในความเก่งคนคนนี้ คนคนนี้อยากส่งข้อความข่าวสาร นะ ส่งข้อความหาคุณอ่ะ เขาอยากส่ง เขาอยากส่งหา แต่เขาไม่ส่ง เขาอยากเอาชนะ เขาส่ง energy พลังงานกดดันให้คุณน่ะ ทักไปหาเขาก่อน หรือไปหาเขาก่อนเนี่ย คนคนนี้นะ เขาจะไม่ทำ เพราะเขาอยากเอาชนะ เพราะหกไม้มันเป็นการไพ่ของการอยากเอาชนะ นะ เธอก็ทักฉันมาสิ เธอรักฉันไม่ใช่เหรอ ทำไมเธอไม่มาทำตรงนี้ล่ะ นะ รอคอย นะเนี่ย ถามว่าเป็นความรักเป็นความรู้สึกดีไหมใช่ แต่ทำไมไม่ส่งข้อความมาหาฉันล่ะ ทำไมไม่มาตรงนี้ล่ะ ไปไหน ทำอะไร เนี่ยนะคะเนี่ยเศร้าเสียใจนั่งอยู่เนี่ยนะคะ รู้สึกแบบไม่ถูกใจไม่ส่งข้อความหาเลยไม่โทรหาเขาเหมือนรอคอยอะรอคอยแบบ รอคอยก็ผิดหวังอะคือโทรศัพท์ดังหรือข้อความเข้าก็ไม่ใช่ของคุณเอาง่ายๆอะเพราะคุณมาโฟกัสงานเงินของคุณไงโฟกัสความสำเร็จของคุณไง The Lover ทำไมอยู่ตรงนี้ นะ The Lover มันขึ้นว่านะคะ สิบถ้วยนะเขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่เติมความสุขให้เขานะคุณเป็นคนที่ทำให้เขามีความสุข The World ในโลกใบนี้ไม่มีใครพยายามเท่ากับคุณแล้วที่ให้เขาโอ้โหไพ่ใบนี้โคตรชัดเลยนะคะสามใบนี้ clarify ออกมานะ แต่ตอนนี้ เขาไม่มีคุณเขาไม่มีความสุขไง ตอนนี้คุณไม่ได้พยายามแล้วเจ็ดไม้นี้ คุณปกป้องความสุขของคุณอยู่ที่ตัวคุณเอง The World มันจบแล้วใช่ไหมความสุขของเขามันหมดไปแล้วใช่ไหม The World คือเจ็ดไม้เท้าคุณไม่พยายามแล้วคุณนั่งสมาธิหลับตาเนี่ยเขาก็ยังส่งกระแสจิตที่เชื่อมโยงมาถึงคุณเหมือนกดดันน่ะเพื่อให้คุณทำสิ่งนั้นต่อเพื่อให้เขามีความสุขแต่เขาคิดจะพยายามหรือทำอะไรเพื่อคุณบ้างล่ะ อันนั้น หมอไม่ให้คำตอบนะคะในคลิปนี้เพราะว่า เราจะเปิดหรือเราจะตอบในนี้ไม่ได้เพราะมันเป็นการดูดวงแบบภาพรวมส่วนตัวแต่ถ้าถามว่าคนคนนี้ยังรักคุณไหมยังรักคุณ นะมีความเอาแต่ใจตัวเองดื้อดึงแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณน่ารักเขามากเพราะคุณทำให้เขาทุกอย่างเลยคุณพยายามมากในความสัมพันธ์นี้ไม่งั้นเขาจะรู้สึกเป็นสิบถ้วยได้ไงทั้งๆที่คนนี้ยังไม่ได้เป็นแฟนคุณเลย เป็นแค่เพื่อนร่วมงานเป็นแค่คนร่วมงานคุณให้เขามากเกินคุณทำหน้าที่มากเกิน นะ นะสิ่งที่ถูกต้องหรือว่าความรักความสัมพันธ์นี้หรือคนของคุณเขาจะพยายามเพื่อคุณไหมเพื่อจะให้ได้คุณไหมหรือจะ action อะไรไหมหรือเขาจะตามคุณกลับไปไหมหรือเขาจะแสดงออกซึ่งความรักกับคุณไหมอันนั้นต้องติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะถ้าใครสนใจวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครยังสนใจวันนี้ก็พรุ่งนี้นะคะถ้าใครสนใจก็ add ไลน์ ไอ ดี มาได้เดี๋ยวหมอจะดูคิวให้นะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ